Redmi Note 13 s e r ี e ์ยืนยันเปิดตัวแล้วช่วงเดือนกันยาย,ยนนี้มาพร้อมกับกล้อง200ล้านพิกเซลและดีไซน์หลากหลายมากๆเลยสวัสดีครับกับมาเดข่าวสารดีดีทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าเนื้รัาแอนนการซาสิบัีในข่าวสารดีดีทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ช่องเราด้วยนะครับเพื่อจแพ้ข่าวสารที่มันเต้แบบนี้เป็นประจำทุกวันสมี่งกำลังเปิดตัวโทราศัพท์มือถือ r ร d m i 13 s ซ r รี s ส์นะครับซึ่งขนาดที่เราอัพคลิปนี้อยู่เนี่ยมือถือรุ่นนี้จะเปิดตัวแล้วแต่เปิดตัวในประเทศจีนเพราะฉนั้นเนี่ยดี๋ยวมีอัปเดตอีกครั้งง่ายเมื่อมือถือรุ่นนี้นะครับมีแพลนเข้ามาวางขายในประเทศไทยแต่เขาบอกว่าจะเปิดถึง3ตัวเนี่ยก็คือเรดมี่โน้ต13 5G แล้วก็ n Note 13 Pro Plu ับ รายละเอียดต่างๆนะครับจะเห็นได้จากข่าวเนี่ยที่เรานำมาเสนอก็คือตัว Redmi Note 13 Pro+ Plus ตัวนี้เนี่ยจะเห็นในเรื่องของขอบโค้งนะครับแล้วก็ฝารังเนี่ยมีหลักหลายสีมีหลากหลายแบบให้เลือกนะครับโดยตัวนี้นะครับก็จะมีในฟังก์ชันที่เพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากตัว Redmi Note 13 Pro+ Plus แล้วเนี่ยตัว3 Pro ก็มีความสดใสแล้วก็ดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นตัว Note 13 Pro เนี่ยจะให้กล้องหลังมา3าตัวนะครับแบบเดียวกับตัว Pro Plus เลยส่วน Note 13รุ่นธรรมดาเนี่ยคาดการณ์จะมีดีไซน์เหมือนกับรุ่น Pro ก่อนนั้นเนี่ยนะจากข้อมูลล่าสุดนะครับ Redmi Note 13 Pro และ Note 13 Pro Plus นั้นจะใช้กล้องความละเอียด200ล้านพิกเซลเป็นเซนเซอร์ของ Samsung ISOCELL HP3 ที่เป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้บน Redmi Note 12 Pro Plus นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีในเรื่องของการยืนยันว่า Redmi Note 13 Pro Plus นั้นจะใช้ชิปเซ็ต Dimensity 7200 Ultra แน่นอนนะครับ่วนข้อมูลอือ่นๆนั้นเนี่ยเชื่อกันว่าจะถูกเปิดเผยเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้ด้วยเดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตกันสวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าในช้อปปีดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลยเ,เพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานํามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Sub subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับช่องของเรามี Facebook Fan Page แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย